วัดเป็นบุญญาเขตวิเศษสถาน เหมือนทิพย์วิมานของหมู่ประชา สะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ใต้ร่มศรัทธา สมเป็นศาลาแหล่งความพึ่งใจ เห็นพระประธานเหนือแท่นธำรง เหมือนพุทธองค์เหนืออาจอำไพ แผ่ธรรมจุนเจือโอบเอื้อเราพงปกป้องปวงภัย ขอน้อมดวงใจกราบไหว้วันทา
วัดรัตนาราม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินมีเนื้อที่ เจ็ดไร่สิบสอง ตารางวา ตามเอกสาร วัดรัตนารามก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ซึ่งเชียงใหม่ณเวลานั้น เจ้าผู้ครองนครคือ พระเจ้าอินทวิชยานนท์ ชาวบ้านเรียกว่าวัดแม่กุ้งน้อย วัดรัตนาราม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตามที่ผู้สูงอายุและเอกสารโบราณกล่าวไว้ คือชื่อของปฐมเจ้าอาวาสคือตุเจ้าโพธา หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าครูบาสม บ้านเดิมท่านมาจากบ้านช่างคำ อำเภอหางดง โดยปรากฏชื่อวัดเดิมตามทำใบลานของวัดว่า วัดแม่กุ้งวันออก วัดท่าหมื่นตุ้ม วัดแม่กุ้งในปากด้วยล้อม ซึ่งโดยหลักๆใช้นามเดิมว่า วัดแม่กุ้งน้อย หมายเอาชื่อแม่น้ำสายหลักของหมู่บ้าน ผ่านบริเวณหลังวัดคือ ลำน้ำแม่กุ้ง ซึ่งนามว่าวัดรัตนารามนั้น ปรากฏในภายหลัง เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระอธิการศรีไตรรัตน์มารวิชโย การดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข สร้างสัปปายะ สู่วัดด้วยวิถีห้าสอ ทางวัดได้ดำเนินการดังนี้ หมวดที่หนึ่ง ประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดรัตนาราม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการห้าสอที่เป็นลายลักษณ์อักษร และนำไปประชาสัมพันธ์ภายในวัด ประกอบด้วย ตัวแทนวัด ชุมชน และองค์กรภาครัฐ ครบทั้งสามฝ่าย การประกาศนโยบายโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข มีการประกาศนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษร นำประกาศนโยบายไปติดตั้ง ประชาสัมพันธ์ภายในวัด การฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องห้าสอ มีตัวแทนวัด ชุมชนได้รับการอบรมความรู้ห้าสอ และขั้นตอนการดำเนินโครงการ มีการทำเอกสาร เพื่อถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องห้าสอ แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีการสำรวจพื้นที่ปรับปรุง และจัดทำแผนผังภายในบริเวณวัด ประกอบด้วย ป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัดและแผนผังวัดโดยสังเขป การจัดการจราจรและที่จอดรถ การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์ ห้องน้ำ การจัดการขยะ และสภาพแวดล้อมทั่วไป นอกจากนี้มีการวิเคราะห์พื้นที่ภายในวัด ซึ่งมีข้อสรุปข้อมูล การประชุมวิเคราะห์พื้นที่ร่วมกันของคณะกรรมการร่วมกันพบว่า จุดเด่นของวัดประกอบด้วย วัดรัตนาราม ตั้งอยู่ในพื้นที่สัปปายะ ไม่อยู่ใกล้ตัวหมู่บ้านจนเกินไป และไม่อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านจนเกินไป บรรยากาศสงบร่มรื่นและสะดวกสบายในการประกอบศาสนกิจ มีอาคารสถานที่สำหรับประกอบศาสนกิจ หรือบำเพ็ญสมณธรรมอย่างครบถ้วน วัดมีการบริหารจัดการที่ดี และมีคณะศรัทธามาก แบ่งหน้าที่รับผิดชอบชัดเจน วัดมีคณะศรัทธาคอยดูแลทำความสะอาดภายในวัดหรือบริเวณวัดไม่ขาด วัดมีบรรยากาศที่ดี และเป็นปูชนียสถาน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจประจำหมู่บ้าน จุดที่ต้องพัฒนาของวัดประกอบด้วย วัดตั้งอยู่ห่างจากถนนสายหลัก ทำให้มีความลำบากในการเดินทาง วัดยังมีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีภาระในการรักษาความสะอาด ห้องน้ำวัดมีขนาดเล็กไม่เพียงพอในการใช้งาน ด้วยวัดรัตนารามเป็นวัดที่อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักและตัวเมือง คณะศรัทธาส่วนใหญ่เป็นคณะศรัทธาจากภายในหมู่บ้านเท่านั้น ไม่มีคณะศรัทธาจากภายนอก ด้วยวัดรัตนารามมีคณะศรัทธามาก การใช้สอยวัสดุอุปกรณ์ และการดูแลรักษาค่อนข้างยุ่งยาก ในการทำความสะอาดหรือจัดเก็บอย่างเหมาะสม คณะศรัทธาส่วนใหญ่ที่เข้ามาร่วมเป็นผู้สูงอายุ ไม่ค่อยมีเยาวชนเข้าร่วมศาสนพิธี แนวทางการส่งเสริม ประกอบด้วย ให้คำแนะนำคณะศรัทธา เกี่ยวกับการดูแลรักษาและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ภายในวัดรัตนาราม ส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักการห้าสอและปรับใช้ตามความเหมาะสม ส่งเสริมความรู้หลักธรรม หรือหลักการปฏิบัติตามแนวทางพระพุทธศาสนา สู่ชุมชนที่เรียบง่าย และสามารถประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมวัฒนธรรม ประเพณีหรือศาสนพิธี ที่สามารถชักจูงเยาวชน ให้มีความตระหนักรู้ถึงความสำคัญ ของพระพุทธศาสนาในชุมชน ให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมมากขึ้น แนวทางการปรับปรุงประกอบด้วย บูรณะห้องสุขาให้สะอาดเรียบร้อย และเป็นสัดส่วนพร้อมในการใช้งานมากขึ้น บูรณะปฏิสังขรณ์วิหาร ที่มีสภาพชำรุดให้พร้อมในการทำศาสนพิธีกรรม และรองรับคณะศรัทธาที่เข้ามาบำเพ็ญกุศลตามประเพณี จัดการดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆภายในวัด ให้มีระเบียบสะดวกในการใช้สอยมากขึ้น การกำหนดแผนการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ ทางวัดได้ดำเนินการ การจัดทำแผนการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ มีการวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อหาแนวทางปรับปรุงพื้นที่ภายในวัด พร้อมทั้งระบุผู้รับผิดชอบและวันที่ดำเนินการปรับปรุง การลงมือปฏิบัติ มีการวางแผนประชาสัมพันธ์ การทำกิจกรรม Big Cleaning Day มีการอธิบายหรือแบ่งกิจกรรมและคณะทำงานสำหรับการจัดทำ Big Cleaning Day ซึ่งการกระทำดังกล่าววัดชุมชน และองค์กรมีส่วนร่วมในการจัดทำ Big Cleaning Day ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่ดำเนินการกิจกรรมพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดรัตนาราม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าสิบ คน ครั้งที่ สอง วันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่ดำเนินการกิจกรรมพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดรัตนาราม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าสิบ คน โดยทุกครั้งมีองค์กร ชุมชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ประกอบด้วย เทศบาลตำบลทุ่งต้อม คณะศรัทธาวัดรัตนาราม และอสมประจำหมู่บ้านหมู่ที่ แปด และหมู่ที่ เก้า หมวดที่ สอง การพัฒนาพื้นที่ เก้า แห่ง ภายในวัด โดยได้ดำเนินการดังนี้ ป้ายชื่อวัดที่มีขนาดเหมาะสม มองเห็นชื่อวัดและอ่านได้อย่างชัดเจน บริเวณหน้าวัด แนวกำแพง สะอาดเรียบร้อย ไม่มีสิ่งใดกีดขวาง มีป้ายแสดงเวลาเปิดปิดประตูวัดอย่างชัดเจน ในส่วนของการจัดการจราจร มีป้ายจราจรและที่จอดรถ มองเห็นได้อย่างชัดเจน มีป้ายจราจร สัญลักษณ์เพื่อการสัญจรภายในวัด สถานที่จอดรถมีแสงสว่างเพียงพอ ส่งผลให้การจอดรถที่เป็นระเบียบเรียบร้อย การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ ทางวัดมีป้ายชื่อคลังวัสดุสงฆ์และป้ายระเบียบการยืมคืนสิ่งของ และจัดแสดงไว้หน้าคลังวัสดุสงฆ์ จัดวางสิ่งของตามแผนผังที่กำหนด และมีป้ายชี้บ่งในแต่ละชั้นวาง มีเอกสารบัญชีควบคุมสำหรับใช้ยืมคืนสิ่งของ ในคลังวัสดุสงฆ์ ห้องน้ำ มีการแยกห้องน้ำ และแสดงป้ายห้องน้ำ พระสงฆ์ชายหญิง ทุกห้องมีความสะอาด อุปกรณ์ภายในห้องน้ำ พร้อมใช้งานไม่ชำรุดเสียหาย และมีแผนและผู้รับผิดชอบการทำความสะอาดห้องน้ำ การจัดการขยะ มีการกำหนดตำแหน่งที่ตั้งของภาชนะ ที่ใส่ขยะชัดเจนและเหมาะสม มีป้ายแสดงการคัดแยกขยะ และการรักษาความสะอาดภายในวัด มีการตั้งถังขยะและปริมาณถังขยะอย่างเพียงพอ มีระบบการจัดการขยะครบวงจรภายในวัด สภาพแวดล้อมที่เปิดโล่งในวัด ทางวัดมีสภาพแวดล้อมทั่วไปภายในวัด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด มีระบบการดูแลรักษาความปลอดภัย มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย ทางวัดมีการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้า ปลั๊กสายไฟสม่ำเสมอไม่ให้ชำรุดเสียหาย มีการฝึกอบรมความปลอดภัยจากระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย มีอุปกรณ์ดับเพลิงที่พร้อมใช้งาน ติดตั้งในจุดเหมาะสม โรงครัวหอฉัน มีป้ายชื่อโรงครัวหอฉันสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดการวัตถุดิบ อาหารและเศษอาหารให้ถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่ซักล้างอุปกรณ์พร้อมใช้ สะอาดอยู่เสมอ ไม่มีคราบหรือเศษอาหาร อาคารเสนาสนะต่างๆ มีป้ายชื่ออาคารและสถานที่ต่างๆภายในวัด อาคารสถานที่มีความสะอาดเรียบร้อย มีระเบียบการใช้อาคารสถานที่ หมวดที่ สาม การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด วัดรอบรู้สุขภาพ ทางวัดมีการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด มีตู้ยาสามัญประจำวัด เวชภัณฑ์ และห้องพยาบาลภายในวัด การตรวจสุขภาพประจำปีของพระสงฆ์ผู้อาศัยภายในวัด การส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพ เช่นให้วัดปลอดอบายมุขสุราบุรี หมวดที่ สี่ การจัดการพุทธศิลปกรรม และทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด ทางวัดมีการจัดการพุทธศิลปกรรม และทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด การจัดทำระบบข้อมูล เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพุทธศิลปกรรมภายในวัด การจัดทำผังบริเวณพื้นที่โบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ พุทธศิลปกรรม ให้สอดคล้องกับประโยชน์การใช้สอยและสุนทรียภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมภูมิปัญญา หมวดที่ ห้า การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา มีการจัดกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ บรรยายธรรมประจำวันพระ การพัฒนาและอบรมด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวพระพุทธศาสนา และส่งเสริมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน วัดรัตนาราม ยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการสร้างวินัยให้กับผู้คน สู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในทุกตัวชี้วัด ทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา คณะศรัทธา วัดรัตนาราม แม่กุ้งน้อย ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม